สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์บอลให้ทุกคนได้ดูนะครับก็อยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore ดอท เน็ต กันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบแปดเดือนพฤษภาคมนะครับผมก็จะมาวิเคราะห์ในคู่ของลิเวอร์พูลนะครับพบกับเรอัลมาดริดนะครับผมเป็นนัดชิงแชมเปี้ยนลีกนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผม โอเคครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็คำนวณออกมาไว้แล้วนะครับผมก็จะมีโอกาสสกอร์สูงนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโปรแกรมก็แนะนำให้เล่นไปที่สูงแรกหรือว่าจะสูงเต็มเวลาก็ได้นะครับส่วนโอกาสชนะนะครับก็เป็นทางของลิเวอร์พูลนะครับมีอยู่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทีมเยือนของเรอัลมาดริดนะครับมีอยู่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็เปิดราคาออกมาอ่าลิเวอร์พูลต่อครึ่งลูกนะครับผมแล้วก็สูงต่ำนะครับ สองจุดห้า นะครับสองลูกครึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็แนะนำให้เล่นตามโปรแกรมไปได้นะครับเชื่อว่าอ่าลิเวอร์พูลเอาชนะเรอัลมาดริดไปได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอ่าช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะบอลน้อยนะครับบอลปิดฤดูกาลนะครับก็จะไม่ค่อยได้ลงคลิปการวิเคราะห์บอลนะครับแต่ก็ยังมีทีเด็ดประจำทุกวันให้นะครับผมใครที่สนใจโปรแกรมนะครับก็ยังมีทีเด็ดให้นะครับก็สามารถมารับโปรแกรมไปใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ